คุณผู้ชมคะแม่แตงโมเตรียมที่จะเปลี่ยนศาสนาไปนับถือศาสนาคริสต์แล้วนะคะเพื่อที่จะเป็นของขวัญครั้งสุดท้ายให้ลูกสาวค่ะเมื่อวานนะคะวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินนะคะหรือว่าคุณแม่แตงโมได้เดินทางไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งค่ะเพื่อที่จะวางดอกไม้แล้วก็แสดงความอาลัยในโอกาสครบหนึ่งเดือนที่แตงโมเนี่ยจากไปนะคะพร้อมกับเผยว่าเอ่อจะมีการเปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์หลังจากมีพิธีเผาแตงโมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโดยแม่แตงโมนะคะมีการนำดอกไม้ไปวางที่หน้ารูปแตงโมแล้วก็นั่งอธิษฐานอยู่พักหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะเล่าว่านาทีแรกที่เดินเข้ามายังท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเนี่ยคุณแม่รู้สึกว่าขนลุกมากๆยิ่งมองน้ำเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกว่าขนลุกอะนะคะแล้วทีนี้ค่ะเมื่อนักข่าวมีการถามนะคะว่าเรื่องของการเปลี่ยนศาสนาเนี่ยยังไงกันแน่คุณแม่แตงโมค่ะก็บอกว่าเตรียมที่จะเปลี่ยนศาสนาไปนับถือศาสนาคริสต์หลังจากจบงานเผาแตงโมนะคะเพื่อที่จะเป็นของขวัญให้กับลูกสาวครั้งสุดท้ายค่ะคุณแม่บอกว่าแตงโมเนี่ยนับถือแล้วก็ศรัทธาในพระเจ้ามากก่อนหน้านี้แตงโมก็จะไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ซึ่งคุณแม่เองก็ไปกับแตงโมด้วยนะคะพร้อมกันนี้ค่ะคุณแม่เนี่ยก็ยังได้มีการอ่านจดหมายนะคะด้วยเสียงที่สั่นเครือค่ะถึงแตงโมนะคะในจดหมายค่ะเป็นลายเป็นลายมือของคุณแม่ทั้งหมดนะคะเขียนด้วยตัวเองเลยมีการระบุค่ะบอกว่า ถึงน้องแตงโมลูกรักของคุณแม่บัดนี้น้องได้ขึ้นสู่สวรรค์แล้วตามความปรารถนาของน้องที่อยากรับใช้พระเจ้าน้องได้เอ่ยให้คุณแม่ทราบบ่อยๆคุณแม่ดีใจด้วยนะลูกแต่คุณแม่คิดถึงลูกมากหัวใจคุณแม่สลายตั้งแต่ช่วงที่รู้ข่าวน้องคืนนั้นว่าเป็นลูกคุณแม่จริงๆวันนี้น้องจากไปน้องจากคุณแม่ไปสามสิบวันแล้วคุณแม่ก็เสียใจที่น้องจากคุณแม่ไปเร็วเหลือเกินน้องกำลังสวยมากน้องน่ารักเรากำลังมีความสุขกันมากน้องเพิ่งรับปริญญาให้คุณแม่และบอกแม่และบอกว่าน้องให้คุณแม่นะได้ไม่กี่วันเองน้องก็กลับมาอ้อนคุณแม่อันนี้คุณแม่บอกนะคะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณแม่บอกให้นักข่าวฟังค่ะว่าไม่รู้เป็นอะไรนะหลังๆเนี้ยเขาอ้อนคุณแม่มากๆเลยคุณแม่ก็ได้มีการอธิษฐานกับพระเจ้าทุกวันขอให้น้องเนี่ยมาหาคุณแม่หรือมาอยู่กับคุณแม่ทุกวันคุณแม่คุยกับรูปที่ตั้งอยู่ที่บ้านทุกวันเสมือนว่าน้องเนี่ยยังอยู่กับคุณแม่รักลูกสุดหัวใจคุณแม่คิดถึงลูกมากคุณแม่ก็ได้มีการพูดทั้งน้ำเสียงที่ค่อนข้างจะสั่นเครือนะคะแล้วก็อยู่กับบรรยากาศที่ค่อนข้างจะโศกเศร้าในตรงบริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนั่นเองค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม